สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่าน วันนี้ก็กลับมาพบกับป้าม๊อกในช่องป้าม๊อก Channel อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ป้าม๊อกมาพร้อมกับสายฝนอีกเช่นเคยค่ะ ฝนตกมาหลายวันติดกันแล้วนะคะ ค่ะ ฝนกำลังตกเลยนะคะ อากาศดีเลยล่ะค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะป้าม๊อกจะพาเพื่อนๆมาปลูกบอนสีนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆบอนสีร่อนทองนะคะ นี่ค่ะ ใบเขาจะคล้ายๆนกกระทานะคะ แต่ว่าสีเขาจะเขียวเขียว อ่อนนะคะ อ่อนกว่านกกระทานะคะ กระดูกเขาจะเป็นสีชมพูนะคะ สีชมพูสวยเลยค่ะ ใบมันวาวเลยนะคะ ค่ะ ต้นนี้สมบูรณ์มากเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมและวิธีทำกันเลยนะคะ ค่ะ ส่วนผสมของป้าม๊อกนะคะ ที่จะมาใช้ปลูก บอนสีร่อนทองนะคะ ก็จะมีนี่ค่ะ ปุ๋ยคอกนะคะ แล้วก็ขุยมะพร้าวค่ะ แล้วก็จะเป็นดินก้ามปูนะคะ ดินก้ามปู แล้วก็กาบมะพร้าวสับนะคะ แล้วก็นี่เลย น้ำหมักเปลือกมังคุดนะคะ ที่ป้องกันเชื้อราอย่างดีเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาทำกันเลยนะคะ ค่ะป้าม๊อกจะเทส่วนผสมทั้งหมดนะคะ ใส่กันไปเลยนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ ตามด้วย น้ำหมักเปลือกมังคุดนะคะ ประมาณสามช้อนโต๊ะนะคะ แต่นี่ป้าม๊อกจะกะเอานะคะสามช้อนโต๊ะค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็คลุกส่วนผสมให้เข้ากันเลยค่ะ คลุกให้เข้ากันเลยนะคะ คลุกไปเลยค่ะ สูตรนี้นะคะ จะทำให้เขาติดรากเร็วนะคะ แล้วก็ใบเขาก็จะสีสวยสดนะคะ ลำต้นแข็งแรงค่ะ แตกหน่อแตกกอเยอะเลยละค่ะ นี่ค่ะ เราได้แล้วนะคะ ดินสำหรับ ปลูกบอนสีของเรานะคะ หก ค่ะ เรามาเริ่มปลูกกันเลยนะคะ เดี๋ยวป้าม๊อกจะเอาดินที่เราผสมไว้นะคะ ใส่ในกระถางนะคะ ก่อนจะ เอาดินใส่นะคะป้าม๊อกก็จะโรยกาบมะพร้าวลงไปใต้กระถางก่อนนะคะ ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ตักดินใส่ไปเลยค่ะ ตักไปให้เต็มกระถางเลยนะคะ ได้แล้วนะคะ เราก็ปลูกได้เลยค่ะ นี่นะคะ บอนสี บอนสีร่อนทองของเรา นี่นะคะ บอนสีร่อนทองของเราค่ะ เรามาปลูกกันเลยค่ะ เรามาขุดหลุมก่อนนะคะ ขุดหลุมลงไปนะคะ ค่ะ ปลูกแล้วก็กดดินให้แน่นนะคะ เดี๋ยวมองจะดินที่เหลือใส่ไปอีกค่ะ ใส่ไปแล้วก็กดนะคะ ให้แน่นเลยค่ะ นะคะ ก็เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะรดน้ำกันค่ะ ค่ะ เรารดน้ำกันเลยนะคะ รดให้ชุ่มนะคะ รดไปเลยค่ะ รดไปเลย เรียบร้อยแล้วค่ะ ค่ะ ป้าม๊อกยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยให้เขานะคะ ป้าม๊อกรอให้เขาติดรากก่อนนะคะ ให้รากเขาแข็งแรง ให้ลำต้นเขาแข็งแรงกว่านี้ก่อนนะคะ ป้าม๊อกถึงจะมาบำรุงเขาค่ะ ค่ะ คลิปนี้ป้าม๊อกก็จบเพียงเท่านี้นะคะ แต่ก่อนไปนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ป้าม๊อกด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ